นั้นใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ไม่ได้นะ ต้องให้ถึง2 กิโล
อืม
อ่ะ
10 กิโลเลย
เดี๋ยวหน้ากล้องหน้ากล้องหลัง อันนี้กล้องหน้า
ไล่แล้วบ่เนี่ย เก็บสตรอเบอรี่โอ้ไม่ใช่ <laughs> บลูเบอรี่ ลูกเล็กๆนะ หวานอยู่
ฮะปุ้ย
หืม
ถ้าเราไม่ถึง2 โลอะ
ไม่บ้าหรอกเขาจ่ายตามกิโลแล้ว
เหรอเออ ยายจะบอกแม่ฟ้าพอแล้วมันเปรี้ยว
ทำไมเปรี้ยวแกเก็บลูกเปรี้ยวบ่ <laughs> ฮะแกเก็บลูกเปรี้ยว บ่
เดี๋ยวปุ้ยลูกผิวเนี่ย นวลนวล
นวลๆจะหวาน อิ่มแล้วทั้งนั้น
อิ่มแล้ว
เนี่ยลูกผิวนวลนวล
เลอะออกเบิกเบิก
นวลนวลแบบเนี้ย
โอ้ยใครจะไปหาได้ ทีละเม็ดเนาะ
อยู่ไหน อยู่
บลูเบอรี่ เนี่ยปลาบลูเบอรี่ วันนี้ก็ลมดีดีวันเนี้ย แต่เราจะกินลูกงอมๆเนี่ยนะ ลูกงอมๆมันหวานๆเลย เก็บทีละลูกทีละลูกเมื่อไหร่มันจะเป็นกิโล เมื่อไหร่จะได้เป็นกิโลยังไง
นี่เหี่ยว <laughs> ตายแล้ว
เอาต้นนี้มันตายต้นนี้ อ๋อต้นตายนี่
มาซอยนี้มั่งดีกว่า ซอยบางรัก
มีไหมคนมีคนไหมน่ะ
ไม่มีคนอะ
ร่วงเต็มเลยนี่ อ๋อตอนนี้น่ะ มีไหมลูกมันน่ะ
ที่สีเขาเก็บยังไงว่าเขาเจอแต่ลูกเปรี้ยวเราก็เจอแต่ลูกหวาน เก็บกินเนื้อลูกนวลนะเออ ลูกผิวเอานวลนวล
ชิมทุกต้นเนี่ยว่ะ
ไม่ได้เก็บ
ชิมทุกต้น
เดินกินแล้ว เก็บได้แล้วพอละ เดินกินแล้ว
แถวนี้ไม่มีลูกเหรอ
เอาลูกไปไหนหมดเนี่ย
เขาเก็บหมูมั้ง
เออ ลูก นี่ไม่ค่อยมีลูกแล้ว
ลูกมันอยู่ข้างในเนาะ ด้านในด้านนอก
มาเก็บบลูเบอร์รี่กันเด้อเขาปลาวันนี้เขาปลาเมื่อวานไปวัด
เก็บบลูเบอร์รี่ยังไงมาขี่ ยังไงมาขี่คอกันอย่างเงี้ย
ไม่รู้แหละ
ไม่มีลูกอ่ะ
เอาลูกไปไหนหมดแถวนี้น่ะมีแต่ต้น
นี่ฝั่งนี้เพียบเลยมาฝั่งนี้มุดมาฝั่งนี้
เอามีแต่ต้นเนี่ย
อะไร ไม่
เอามีแต่ต้นไม่เห็นมีลูกนะเนี่ย
ฮะ
โอ้นี่ลูกนี่ใหญ่แท้
ข้ามฝั่งไหน
ทำไมลูกเดียวมันลูกใหญ่
ตรงนี้
ลูกดกมาทางโน้นน่ะ
เหมือนกันเลยแหละไม่สุดแล้วเก็บหมดแล้ว
เอาไอ้ติดคลองตัวนี้น่ะ เอาฝั่งนี้ติดคลองเนี่ย
เอามาฝั่งนี้
มาเด้อมาเก็บ ลูกทีละ3หน่วยไม่ได้สิเต็มกิโลนี่ ไหนลองนั่งดูสิ นั่งดูสิมีลูกไหมโอ้ยนั่งมีแต่ใบ มีตั้งแต่ใบ
มาเก็บสตรอเบอรี่
มีตั้งแต่ใบ
โอ๊ยอย่าเล่นอย่างนี้ไม่เอาไม่เอา อย่าเล่นหัวป้าไม่เอา อย่านะคะ คนเก่งห้ามเล่นหัวผู้ใหญ่
พอแล้วพอแล้ว พออีกไฟนะ
พอแล้วพอแล้ว
นะ เดี๋ยวไปงานปาร์ตี้ไปงานเขาขายของ
ไปนู่นดีกว่าพอละแค่ได้มาก็ชื่นใจละ
Sorry.
ไอติมอยู่ร่วมเรื่อง ตรงนี้เขาขายของ ไม่
กินไอติมที่อร่อย
โอเคตามโอเค
ไอติมอร่อยมากเลย
อะไรบ้านเจ้าใส่รถเจ้าใส่
อุ้ยพาไปกินไอติมหน่อยนะ ไม่เอาแล้วไม่อร่อยแล้ว
ไหน
กินไอติมอ่ะ
ไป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 
สวนบลูเบอร์รี่ ท่ามกลางหุบเขา
มาเลยลงมา
คนน้อยๆก็ขี่คอพ่อมันก็
เร็วลงมาดิ
ตายแน่ๆ
เฮ้ยกินไอติม
กลับนี่รถ
เฮ้ยมางี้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 
กลับตรงนี้กลับตรงนี้กลับตรงนี้ตรงนี้
ทางนี้ลูกทางนี้ รอบนี้ไม่ได้เข้า ลมก็แรงแรง
มันเปรี้ยว
ถ่ายรูปให้หน่อยเพราะมึงถ่ายเออจบไลฟ์ยังไง มองไม่เห็นนี่ เห็นบ่ได้
จบยังไงก็จบยังไงไงไง นะ